เพชรเดินดงวันทวีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาครึ่งเดือนครึ่งครับ
ครับซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชรครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็รุ่นพี่ในค่ายครับรุ่นน้อง
ก็ พวกพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 18ครับ
เราสูงเท่าไหร่
173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
52.52ครึ่งครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
และอย่างวันนี้เราเจอกับน็อตใหม่
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูว่าเป็นมวยแบบไหนและอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ครับ ก็เป็นมวย ตั้งรับอะครับเป็น
แต่
ไม่เดินมาก
ก็คือดูด้วยนะ
ครับ
ก็ไปตามสไตล์แล้วว่างั้นเถอะ
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
เอ่อ องค์ไอ้นี่ครับอยู่ที่
ราชดำเนินนี่นะวันนั้นเราเจอกับ
นะครับ ลูกช้างเอ้ยไม่ใช่ไอ้ อะไรจะว่าอะไร
จำได้ไหมแล้วเป็นไงผลเป็นไง
ชนะครับไอ้แม่มอดครับ
อ๋อชนะเขามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ 110ครับ
110วันนี้ต่อย108 เมื่อกี้สอบแล้วน้ำหนักเป็นไง
ครับ เกินนะครับเกินนิดหน่อยครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ ก็ เต็มครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้ปวดหัวคู่แรกนี่สนุกแน่นอน
ครับ ครับ ครับผม
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
50ได้ครับ 50 กว่า
50 กว่าไฟต์ได้
ครับผม
เราคนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้ปวดหัวคู่แรกด้วย
ครับผม ครับ
โอเคขอบใจมากน้องชาย